สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้านพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะ มีรถเข้าใหม่ 2 รายการด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรถรุ่น M9540 นะคะ และสำหรับคันถัดมานะคะ จะเป็นรถรุ่น L3218SP ค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะมาอธิบายคันนี้ก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ M9540 คันนี้นะคะ เราขายไปกับชุดใบดันดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ราคาเพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาเพียงแค่ 519,000 บาท ราคาถูกแบบนี้เราไปดูสภาพรถกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เราเริ่มกันที่สภาพของใบดันเลยนะคะ สภาพของใบดันนะคะ สีสันใบดันนะคะ สีเดิมๆค่ะ แล้วก็ไปดูกันที่ตัวยางหน้านะคะ ยางหน้าสำหรับยางหน้านะคะ ยางหน้านะคะ สภาพกุ้งบอกเลยว่า 90% นะคะ ยางหน้านี่จะสีล้อกระทะนะคะ สีน็อตทั้งหมดสีเดิมๆนะคะ ลูกค้า ไปไล่ดูที่ตัวเครื่องนะคะ สีเครื่องเข้ามาได้ใกล้ ๆ ได้เลยนะคะสำหรับสีเครื่องนะคะ นี่จ้ะสีเดิมๆทั้งคันนะคะ ดูสีคานใบดันนะคะ สีเดิมๆทั้งคันค่ะ เราไปดูห้องผู้โดยสารนะคะสำวงไมล์รถนะคะ ทั้งหมด 4,600 ชั่วโมงค่ะ เรามาดูยางหลังกันนะคะ สภาพยางหลังก็เป็นยางตัวโอตานิติดรถมาจากโรงงานนะคะเลยนะคะ ยางจะอยู่ที่ประมาณ 70%นะคะ ดูสภาพเลยนะคะ ส่วนท้ายรถเชิญเลยค่ะ สำหรับท้ายรถนะคะ ไม่มีรอยดาม ไม่มีรอยเชื่อม ไม่เสื้อไม่แตกเข้ามาดูใกล้ ๆ ได้เลยนะคะ ทุกจุดทุกมุมนะคะ รถคันนี้ปี 54 สภาพเก่าเก็บใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ท่อนคัดตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาดั่งมิจฉาชีพ ราคา 519,000 บาท แต่ร้านมีอยู่จริง หากลูกค้าไม่สะดวกเดินทางสามารถออนไลน์ได้เลยนะคะวิดีโอคอลดูรถดูหน้าร้านนะคะ ยางจะมีรอยแตกรอยงาบ้างนะคะ ยางจะมีรอยแตกรอยงาไม่ค่อยสวยนะคะ ตามนี้เลยจ้ะ ดูไปเลยจ้ะ ราคา 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ มีญาติมีเพื่อนข้างบ้าน มองหารถรุ่นนี้อยู่ฝากแนะนำด้วยนะคะ เรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปเลยนะคะสำหรับคันถัดไปนะคะ จะเป็นรถรุ่น L3218 SP นี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้น สภาพป้ายแดง สภาพเดิม สภาพนางฟ้า สภาพสวยถึงสวยมาก 349,000 บาท สภาพแบบนี้เหมือนได้รถใหม่ แต่ราคาถูกกว่ารถใหม่กว่าแสนค่ะลูกค้า ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และผานพรวนตาช้าง เข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ลูกค้า สภาพแบบนี้เดิมทั้งคันค่ะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ สีใบดันยังมีสีติดอยู่นะคะ ลูกค้าเป็นสีเดิมๆทั้งหมดนะคะ ไล่ไปเลยนะจ๊ะแล้วก็ตัวยางนะคะกุ้งบอกเลยว่ายางสีตรงนี้สีเดิมนะคะ ยางอยู่ที่ประมาณ 80% นะคะ สีตัวรถสีเครื่องนะคะ สีเดิมรอยมาร์กจากโรงงานมีทุกจุดนะคะ นี่จ้ะ รถสวยแบบนี้ราคาเบาๆแบบนี้หาได้ที่ร้านพูนเสมอนะคะ ลูกค้าเป็นร้านที่มีอยู่จริง เวลาลูกค้าสนใจอยากจะจับจองออนไลน์ แนะนำวิดีโอคอลดูรถดูหน้าร้านกันแบบสดๆ อย่าขอแค่ดูคลิปวิดีโอนะคะ มิจฉาชีพทำได้ แต่ถ้าดูกันสดๆ ขอให้มั่นใจได้เลยว่า สดขนาดนี้ขอวิดีโอคอลแล้วร้านพูนเสมอแทรกเตอร์ ใช้โอนในชื่อบริษัทพูนเสมอแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ ดูรอยมาร์กมีทุกจุด ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยดาม รถสวยมากๆนะคะ ลูกค้า สวยจริง ๆ รถสวยแบบนี้นะคะ รถสวยแบบนี้นะคะ คือบอกเลยว่าถ้าช้านะคะ ลูกค้าจะเสียใจนะคะสำหรับวันนี้ใครมาเจอคลิปนี้ กุ้งบอกเลยว่าคุณเป็นคนโชคดีมากๆนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งรถทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สวยมากๆจริงๆ ราคาไม่แรงไม่แพงมาก เบอร์โทรนะคะ 0634539224 สำหรับวันนี้อย่าลืมโทรมานะคะ สวัสดีค่ะ